สวัสดีครับ วันนี้มาใช้ประโยชน์จากน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ น้ำหมักสมุนไพรข่าตะไคร้ พวกผักต่างๆนะครับ หมักมาเป็นแรมปีแล้วตัวนี้ เราจะมาใช้ กำจัดวัชพืชปราบยากนะครับวัชพืชพวก นี้นะครับ เรียกว่าม่านบาหลี หรือบางที่ก็เรียกว่าม่านพระอินทร์นะครับกำจัดยากมาก แม้ว่าเราจะตัด หมายถึงว่าเราจะตัด ท่อน้ำและอาหารก็ไม่ตายนะครับผมเคยทดลองแล้วตัดแล้วก็ไม่ตาย เขาก็สามารถที่จะสร้างรากใหม่ ลักษณะอย่างนี้นะครับ พอเราตัดเสร็จ เขาจะไม่ตาย เพียงแต่ว่าชะงัก ไปประมาณสัก ไม่กี่วันนะครับอาทิตย์2 อาทิตย์ ใบเขาจะเริ่มฟื้นคืนชีพมาใหม่ แล้วรากเขานะครับรากเขาจะหาอาหารเขาจะห้อยลงลักษณะนี้ เห็นไหมครับนี่ เขาจะสร้างรากใหม่ย้อยห้อยลง ย้อยห้อยลงมาข้างล่าง พอมาถึงพื้นดิน คราวนี้แหละ ต้นเขาจะฟื้นคืนชีพมาใหม่นะครับ ผมใช้วิธีกำจัดแบบ ใช้ ยาปราบวัชพืช แต่ถ้าใช้ปราบวัชพืชด้วยการอาศัยฉีดพ่น ไม่ได้ผลนะครับ ฉีดพ่นนี่จะไม่ได้ผล เพียงแต่ทำให้ใบชะงักใบเหี่ยวเฉาแค่นั้นเอง 4-5 วันก็ฟื้นขึ้นมาคืน วิธีแก้ของผมนะครับ ผมทำแล้วได้ผลเลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆครับแต่นี้ผมใช้แบบประหยัด คือน้ำหมักชีวภาพเข้มข้นนะครับนี่ผมใส่ขวดห้อยไว้ น้ำหมักชีวภาพเข้มข้นไม่ต้องผสมน้ำ ไม่ต้องผสมน้ำเพิ่มนะครับเอาแบบเข้มข้นเลย มาใส่ขวดหรือภาชนะควรจะเป็นภาชนะที่ปากกว้างนะครับถ้าภาชนะปากกว้าง เราสามารถที่จะรวบรวมหลายๆต้นใช่ไหมครับรวบรวม รากรวบรวมลำต้นหลายๆต้น มาไว้กระจุกเดียว แล้วแช่เข้าไปในน้ำ หมักเข้มข้นเลยนะครับแต่อันนี้ได้ผลจริงได้ผลมาก แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยของผมนี่ใช้ประมาณสัก10 กว่าวันนะ10 กว่าวันนะครับ10 กว่าวันถึงจะแสดงอาการต้นเขาจะเน่าเปื่อยแล้วใบเขาจะแห้งตาย นะครับ แต่ถ้าใช้วิธีกำจัดในการตัด ท่อน้ำท่ออาหารไม่ได้ผลนะครับเชื่อเลยไม่ได้ผลแน่นอน ไอ้วัชพืชตัวนี้ปราบยากมากแล้วถ้าปล่อยให้เขาปีนป่ายขึ้น ต้นไม้ใหญ่เช่นว่าพืชเราปลูกต้นมะม่วงต้นอะไรก็แล้วแต่ เขาจะปกคลุม เขาจะปิดช่องแสงแดดไม่ให้พืชที่เราปลูกนี้ได้รับแสงแล้วก็พืชที่เราปลูกนี้ก็จะตาย เริ่มแห้งตายไปในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้วิธีกำจัดยังไงถึงจะได้ผลกำจัดยังไงได้ ลดต้นทุนที่สุด แต่ถ้าใช้ยานะครับต้องใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าต้องเป็นแบบดูดซึม ใช้ยาฆ่าหญ้าแบบเข้มข้นหน่อยผสมน้ำนิดหน่อยนะครับทำลักษณะเดียวกันแบบนี้ แต่ว่ายาฆ่าหญ้าตัวนั้นมันก็ต้องลงทุนใช่ไหม ไอ้นี้แบบประหยัดนะครับแบบผมนี่แบบประหยัด ใช้น้ำหมักเข้มข้น อย่างเดียวไม่ผสมน้ำเพิ่มเติม แต่ว่าใช้ระยะเวลาหลายวันหน่อยประมาณสัก10 กว่าวันถึงจะแสดงอาการ แต่ว่าถ้าเป็น ยากำจัดวัชพืชตัวนั้นยากำจัดวัชพืชแบบดูดซึมนะครับไอ้นั้นประมาณสักอาทิตย์เดียวเห็นผลแล้ว นะครับ วิธีกำจัดที่ได้ผลผมทำมาหลายวิธีแล้ว ถ้าจะใช้ยาฆ่าหญ้ายาปราบวัชพืชฉีดพ่นทางใบนี้ยิ่งไม่ได้ผลเลยนะครับเปลืองเปล่าๆนะครับเปลืองเปล่าๆ นี่นะครับ ต้นที่ผ่านการ กำจัดมานะครับ กำจัดโดยการใช้น้ำหมักเข้มข้น ใส่ในภาชนะให้เขาดูดขึ้น ปรากฏว่า ตายเหมือนกันแต่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานครับค่อนข้างนานแต่ว่าตายแล้วตายสนิทเลยเห็นไหมครับ ครับ แห้งตายหมดแล้ว ครับแห้งตายหมดแล้ว นะครับ โอเคครับได้ผลถ้าอยากกำจัดม่านบาหลี หรือม่านพระอินทร์อย่างประหยัดก็ใช้วิธีนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผมใช้วิธีตัด ท่อน้ำและอาหาร ปรากฏว่าเขาไม่ตายนะครับเขาปีนเสาไฟฟ้า นะครับเขายังไม่ตายตัดมาเป็น10 กว่าวันแล้ว เดี๋ยวเขาก็รากก็จะห้อยลงมานะครับถ้ารากห้อยลงมาย้อยลงมาถึงพื้น คราวนี้เขาจะเจริญเติบโตใหม่ ครับ อันตรายนะครับตรงนี้เป็นหม้อมิเตอร์ไฟฟ้า ต้องระวังระวังนะครับเวลาปีนเสาไฟฟ้า จะต้องใช้การกำจัดด้วยวิธี